สวัสดีครับกระผมเซียนโป้นะครับผมวันนี้ ก็ได้มีโอกาส มาดักลอบกับพี่พานเขียวนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง กด subscribe ในช่องหาทำไปเรื่อยครับผมหลังจากเห็ดวายครับผม ก็มาหากบหาอะไรไปเรื่อยเฉยชำนะครับผม
เมื่อกี้มีปลาปะ
มี
อยู่นี่ปะ
อยู่นี่เนี่ย
เดี๋ยวลงตรงนี้เลยอัน
โดนครับผม ปลาโถ นี่นะครับผม พอได้ครับผม
ลูกมัน เดี๋ยวเทลงนี่ค่อยจับเอา
เดี๋ยวดิ
เหยื่อมันจะได้ลงนี่ไง
นี่ก็ได้พี่ครับ
แล้วก็จับเอาใหม่ไง จับถุงดีเฮ้ยออกชิบหายแล้ว
เฮ้ย ออกเลย
จะออกเมื่อกี้เนี่ยงาไม่ดีหวยเอ้ยดีนะปิดทัน จะไปอยู่แล้วเมื่อกี้
เทไป นั่นแหละเทไป
เกือบไปแล้วไหนวะ งาเปิด
พอได้อยู่แล้วผมค่ำคืนนี้
เฮ้
เฮ้ย <laughs> แจ๋ว
ย หวยเอ้ยงาข้างนี้ไม่ดี
เอาแล้วครับผม 2ครับผม วันนี้โดนไป2 เม็ดแล้วครับผม
เฮ้ยไอหมอนี่ใหญ่หน่อยค่อยชั่วหน่อย
ค่อยชั่วหน่อย
เดี๋ยวเอาเหยื่อก่อนเอาเหยื่อก่อน
มันครับผม
เดี๋ยวเอาโอ้มันล้อไอ้เขียดหมดเลยว่ะ
บอกแล้วอะ
เนี่ย
บอกแล้วอะ
ไอ้เขียดไม่มีเลยป๋าอยู่ แต่ไอ้เขียดไม่มี
ดักปลาแล้วแหละดักปลาแล้วแหละ
โอเค
นี่นะครับผม สวยงามครับผม
2 เม็ดแล้ว2 เม็ดแล้วเดี๋ยว
ได้ไป2แล้วนะครับผม เดี๋ยวชมตัวต่อไปแล้วครับผม
ไปดักก่อน หรือจะไปเลาะก่อน มันมีแค่อัน